โอ้ยเชี่ยเอ้ยเชี่ยพี่ครับช่วยหน่อยครับโอ้ยเชี่ยโอ้โอ้พี่ครับโอ้พี่ครับ เรียกรถพยาบาลให้ผมหน่อย
เรียกรถพยาบาล
ครับ
เฮ้ย เป็นไร
แผลเต็มเลยพี่
เฮ้ย แขนหักเปล่าอย่าขยับ
ครับ
นั่งนั่งก่อน
โอ้
นั่งก่อน
โอ้
เฮ้ย รถรถรถ
โอ้โห
เปิดไฟแฟลชส่อง
ช่วยผมหน่อยครับ
เดี๋ยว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 พี่บ๊อบโทรเรียกรถพยาบาลให้หน่อย
โอ้
เปิดไฟหน้ารถ
โอ้
เฮ้ย ใครก็ได้เรียกรถพยาบาลให้หน่อย
แป๊บนึงเดี๋ยวใจเย็น
เฮ้ย อย่าขยับ อย่าขยับนั่งนั่งนั่ง
นั่งนั่ง
นั่งนั่งแขนมันหัก อย่างเงี้ย
พี่พี่ดูโทรศัพท์ให้ผมหน่อยครับ
โอเคครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับโทรศัพท์ไม่เป็นไรครับ
พี่เอาเอาให้ผมหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ได้ครับกำลัง
ไม่ไม่ผมถ่ายไว้ให้ไม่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 ต้องกลัวของหาย
อ๋อได้ได้
เฮียโทรศัพท์โทรศัพท์โทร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 แจ้งอ่ะหนึ่ง
นี่นี่นี่เอาโทรศัพท์ให้ผมหน่อยครับ เดี๋ยวผมโทรหาพี่ก่อน
โทรหนึ่งเก้าหนึ่งให้เขาเลยหนึ่งเก้าหนึ่งเลยโทรเลยโทรเลย
อย่าขยับ อย่าขยับ
ไม่ได้เอามา